ยามาฮ่าฟิน ขี่ดี ขี่นุ่ม ใครๆ ก็หลงรัก ออกรถที่รัตนเภสัชยานยนต์ โปรโมชั่นฟินทุกที่ฟรีทุกคน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 นี้ รับกระเป๋าแบ็คแพ็คสุดเท่มูลค่า 699 บาท รับพัดลมแอรี่ 16 นิ้วมูลค่า 990 บาท รับตะกร้าหน้าและกันลายฟรี รับชุดกิฟต์เซ็ตหมวกกันน็อกฟิน กระเป๋าและทะเบียนประกัน พรบ. ออกรถทุกคันไม่ต้องดาวน์ แถมเงิน 10,000 บาท รับเต็มๆ ไม่มีหัก เอกสารไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องมีคนค้ำ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ยามาฮ่า รัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา ทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงหมู่ที่ 5 บ้านหนองนารี ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ นางออนวัญญา หุ่นทอง ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นำเครือข่ายสื่อมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ เยี่ยมชมศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงตำบลสะเดียง ที่น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสานรักษาและต่อยอดมาขยายผลในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผ่านการดำเนินโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนตามพระดำริ หมู่บ้านยั่งยืน ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ด้วยการระดมทีมของอำเภอทุกระดับมาวิเคราะห์ สังเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการ และสิ่งที่จะตอบโจทย์การพัฒนาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงตำบลสะเดียง มีดร.ประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง เป็นประธานศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงของตำบลสะเดียง ภายในศูนย์ดังกล่าวได้ดำเนินการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สนองพระราชดำริ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยการจัดทำเป็น 1 อปท. 1 สวนสมุนไพร ทำการรวบรวมพืชสมุนไพรในท้องถิ่นกว่า 20 ชนิด และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปลูกและบำรุงรักษาจัดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ สามารถนำไปขยายผลต่อให้เกิดการปลูกไว้เพื่อรับประทาน หรือจำหน่ายเป็นรายได้เสริม เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนผู้ที่เข้ามาติดต่อราชการ และมีความสนใจในการศึกษาพันธุกรรมพืชต่างๆ อีกด้วย นอกจากนี้มีการขยายงานในรูปแบบเครือข่ายบูรณาการระหว่างชุมชน สถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆ ได้นำบุคลากรเข้ามาศึกษาอบรมเพิ่มความรู้พืชสมุนไพร พืชผักสวนครัวภายในศูนย์ นางออนบัญญาหุ่นทองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่าภายในศูนย์แห่งนี้นอกจากจะมีพืชสมุนไพรแล้ว ยังมีสระเลี้ยงปลาซึ่งจะมีทั้งปลานิลปลาดุกและปลาตะเพียนบ่อเลี้ยงกบและไก่ไข่อารมณ์ดีโดยศูนย์แห่งนี้มีการฝึกอบรมด้านวิชาชีพด้านโครงการสมุนไพรเช่นน้ำหมักสมุนไพรลูกประคบสมุนไพรมีการรวมกลุ่มและทำกิจกรรมซึ่งในงบประมาณบางส่วนจากองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงสนับสนุนซึ่งทางศูนย์ได้จัดหาวิทยากรมาให้ความรู้เมื่อทำกิจกรรมเสร็จก็จะมีการจัดสรรปันส่วนให้กับกลุ่มมวลชนที่มาร่วมเช่นการทำลูกประคบก็จะได้นำกลับไปคนละ2ลูกส่วนที่เหลือทางศูนย์จะได้จำหน่ายให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะเดียงซึ่งปัจจุบันไม่เพียงพอต่อความต้องการจึงทำให้ศูนย์มีรายได้มาบริหารจัดการในกลุ่มได้ในระดับหนึ่งศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงยังมีการจัดอบรมปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ทุกครัวเรือนซึ่งจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เราเห็นวิกฤตขาดแคลนอาหารโดยเฉพาะกับคนจนเมืองที่ต้องแบกภาระค่าอาหารเกินครึ่งของรายได้ความมั่นคงทางอาหารเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ไม่มีใครพูดถึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแต่ไม่มีคนให้ความสนใจฉะนั้นเราจะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นกับคนอย่างพวกเรานี่แหละถ้าเราคิดได้ปุ๊บไม่ใช่รอดแค่เราแต่รอดถึงลูกถึงหลานซึ่งจะทำให้ทุกครอบครัวไม่ขาดแคลนอาหารในหมู่บ้านของตนเองนอกจากการแจกจ่ายแล้วยังนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งซึ่งสวนแห่งนี้ได้มีจุดเริ่มต้นของการปลูกต้นกล้วยซึ่งจะเป็นกล้วยหอมนำไปจำหน่ายได้1เครือประมาณ 700-800 บาทหรือหวีละ 50-60 บาทซึ่งพืชภายในศูนย์พืชผักผลไม้ทุกชนิดนั้นจะปลอดสารเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่มีสารตกค้างและเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคทำให้มีสุขภาพที่ดีส่วนทางด้านการตลาดจำหน่ายนั้นไม่ต้องออกไปขายที่ไหนแค่มีผลผลิตออกและโพสต์ขายทางโซเชียลแค่นี้ก็ไม่เพียงพอที่จะจำหน่ายให้กับผู้บริโภคตอนนี้ทางศูนย์ได้เปิดกว้างให้ทุกหน่วยงานได้เข้ามาศึกษาดูงานอาทิเช่นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้นำเมล็ดพันธุ์ผักมาร่วมแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนในเขตตำบลสะเดียงและโครงการฐานพันธุ์ดีที่จะเป็นเครือข่ายพร้อมทั้งโรงเรียนบ้านโตกซึ่งในความตั้งใจนั้นภายใน2ปีจะสร้างสวนสมุนไพรและจำหน่ายอาหารเกี่ยวกับสมุนไพรเช่นน้ำเก๊กฮวยน้ำตะไคร้และอาหารที่ปลอดสารปลอดภัยแก่ผู้บริโภคในพื้นที่ซึ่งตำบลสะเดียงเป็นพื้นที่ที่มีส่วนราชการตั้งอยู่เป็นจำนวนมากจึงน่าจะตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพได้เป็นอย่างดีด้านนายประกรณ์ตั้งใจตรงนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กล่าวว่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นั้นได้ดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงประจำตำบลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ขึ้นซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่สามารถขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนหรือ DCAS และโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์โดยไม่เพียงแค่แก้ไขปัญหาหมู่บ้านตกเกณฑ์แต่สามารถนำหมู่บ้านต้นแบบพลังพอเพียงขยายผลไปทุกหมู่บ้านในตำบลอีกด้วยในส่วนของศูนย์สร้างพลังแห่งความพอเพียงหมู่ที่ 5 บ้านหนองนารีตำบลสะเดียงถือเป็นศูนย์ดีเด่นระดับอำเภอที่จะเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆได้มาศึกษาเรียนรู้และนำไปขยายผลต่อไป